องคอยหัวใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยวันวิวา โอ้
แห่จ้าพี่น้องจ้าถึงงานแล้วจ้ากำลังแห่ไปพี่น้องจ้า
นวลน้องเปิดประตูคอยท่า โอ้นวลน้องเปิดประตูคอยท่า เขาวิวาห์ป่าน้ำตั้งใจ ค่าดองน้องแพงเงิน ก็พอแต่งน้องอย่าเสียใจ ได้กัน ได้กันแล้วจะหามาแทนให้ หากว่าพอเท่าใด แม่เท่ารุดร้อนย้อนยานให้เด้อ ก็เป็นลูกเป็นหลานให้แม่เท่าเอ้ย เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีแดงแล เจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีแดงแล โอ้ยมาสมกันแท้สมกันแท้ ละเนอ แม่เขาเอ๋ยลูกเคยมาแล้ว แม่เท่าแก่ สวยเปิดประตูให้ สันวันดีเพื่อนฝูงและเท่าแก่พร้อมพากันแห่ลูกเคยแม่ผู้มา
ทางนี้ประตูเงินประตูคำจ้า
มาเลยเด้อไม่เท่าเด้อเคยมาเด้อ มาบ่ลูกเคยไม่เท่าเอ้ย เอาบาด เขาก็มีเคย เขาก็มีผู้สาวอันใดก็เบิ่งกันแรงนี่ละ แม่เขาเอ้ย ลูกเคยมา
ประตูเพิ่นสิบสองพี่น้องจ้า ไหวบ่ ตอนนี้คือแจมและแจกครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ฟ้าติดตัวพี่น้องจ้าสิบสองประตูคนเดิมพี่น้อง โพดว่ากระไดหลายพี่น้องเอ้ยยังบ่สุดจ้า โพดโพ เออ โพดว่าหลายเนาะ เออ ยังบ่สุดพี่น้องเอ้ยโพดโพว่ายาวแท้ยาวว่า ตอนนี้คืออะไรใครย่อยแห้งพี่น้องเอ้ย สุดไป สุดละบอพี่น้องสุดละบอ น้อยแล้วเดี๋ยวนี้ยังบ่สุดอยู่พี่น้อง พี่พี่ เออ อยู่ในงานกำลังทำพิธีพี่น้องจ้า บ่เห็นหน้าเจ้าสาวซ้ำพี่น้อง เนาะเพราะว่าอ่าเข้าบ่ได้เนาะ คนหลายพี่น้องเอ้ย เออ นะ
ไม่ดีจ้ะ
ไม่ดีได้สายเฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เลยก็งิ้วก็งิ้วแต่ไรวะ
มาก
พวกงิ้วบ้านอยู่เจ้ามันแล้ว
กกงิ้ว กกงิ้วบอลอันกะ
มาก
ฟาดปั๊บเข้าไปรวด
กอไผ่มานั่น ดีดดภาพเขาทำจนผูดพี่น้อง
บอกครับมันบ่ตามหมอเอื้อนะเขาก็ชีวิตอยู่
ต้องข้าพเจ้านะนี่จ้านี่มือซอย เออพูนถ้าล้างมือนี่บาดจ้า
คือเนี่ยร่างเนี่ยกลางไม้ไผ่ทางความเป็นมักงิ้วมันฟาดปั๊บ
เออ บาดจ้านี่ซอยเบิดนี่
หมอเอื้อในกระโตกลางหลังอะสองมาก
โอ้ <laughs>
โอ้ยปวดหัวเด้
ทางนี้กาเนาะ แดดฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยจักสิไปอยู่ไส
หอนหอน ผู้แขนก็อย่างเขา
เจ็บมัดเส้นนี่มัดย้อนขึ้นมาหัวนี่เจ็บมัดหัวนี่เดี๋ยวนี้นะมันแข็งมันเจ็บไปหมดทั้งหัวนี่
อืม เซน อืม พี่น้องเอ้ยเนาะพัดลมอึ้งๆในกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่ใกล้พัดลมจ้า
จกมาจกมา
เข้าในบ่ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่จ้า เฒ่าผู้แก่เต็มเฮือนพี่น้องเอ้ยเต็มเฮือน นับสินสอดจ้า ครบอยู่บ่พ่อใหญ่ ครบอยู่บ่เงินนั่น <laughs> เว้าดังบ่ได้เด้อพี่น้องสิกวนเขาเจ้าเด้อจ้า คอยซิมเอาพี่น้องเอ้ย หือ ถ่าย บรรยากาศในงานก็สิประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องจ้าเนาะ เว้าแรงบ่ได้เด้อ เออ อันนี้คือผ้า ผ้าม่านดอกไม้นี่คือของบ่าวเอื้อเฮ็ดพี่น้อง เนาะ